ถามแทนแฟน คือเรื่องขนน้องสาวของแฟนสาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าขนรกดกดำเกินไป
ค่ะ
เจ้าตัวคิดว่าจะโกนออกให้เกลี้ยง หรือเล็มขนให้บางลง อย่างไหนจะดีกว่ากัน ขอคำปรึกษาหน่อยครับอ่าจาก YouTube ค่ะ
จริงๆไม่แนะนำไม่แนะนำทั้งโกนกับเล็มเลยนะคือพอเล็มปุ๊บแบบปลายขนมันจะเป็นแบบตัดอะค่ะซึ่งมันจะคมพอเวลาคมมันจะเสียดสีค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ก็จะคันจะคันบริเวณตรงน้องสาวได้แล้วก็เอ่อไปเหมือนขูดหรือว่าบาดถ้ามันมีการเสียดสีตอนทำกิจกรรมหรือว่าอย่างอื่นอะแล้วก็ถ้าโกนอะมันจะทำให้ตรงต้นตอของขนมันเป็นลักษณะโดนตัดอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะเสี่ยงติดเชื้อหรือว่ารูขุมขนอักเสบมากกว่าวิธีอื่น
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาขนออกจริงๆก็แนะนำเป็นวิธีแว็กซ์หรือว่ายิงเลเซอร์ไปเลย
อ๋อ
เพื่อให้ขนมันค่อยๆบางลงหรือว่าอ่อนลงปริมาณมันจะค่อยๆลดลงเองจะดีกว่าที่เป็นเล็มหรือว่าโกน
ค่ะ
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 แล้วก็จริงๆเอ่อเป็นเฉพาะตรงส่วนที่เราเอออยากจะใส่บิกินี่ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปทำแว็กซ์หรือว่ายิงเลเซอร์ปลอดภัยกว่า
อืม
รักคืออะไร